อ่ะ เวสเต มีจัง นี่ฮ้อนปะ ฮ้อนได้มื้อนี้นาง แถวบ้านจ้า อากาศร้อนมื้อนี้แวะซะหน่อย ออกมาละ
これ、芋。
รสอันอิโมะ น้ำจูดอิโมะว่าซั่น มะ น้ำจูดมันแก้ว มันเทศมันแก้วเนาะ เขาเฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดนในญี่ปุ่น มีฮอดน้ำจูดอันมันแก้ว หวานจนแหกคอ อาม่าเนี่ย
อร่อย 芋だから甘いでしょ。
น้ำจูดมันแก้ว พานางไปซ้ำโปหัวกับเขามา แดดฮ้อน มื้อเช้าออกไปอันหลังบ้านแต่เช้าไปเฮ็ดอันสวน อันนี้หยัง โดนัท บ่มีขา บ่มีอันขาตั้งกล้อง ใส่อันความพยายามเอา โดนัท อันนี้ก็หวานเนาะ อันนี้ฉันหวาน หวานจนแหกคอ อันนี้ขนมฮังเผิ้ง ขนมฮังเผิ้ง ขนมฮังผึ้ง ขนมฮังผึ้ง หอม อะไรนะ
อร่อย อร่อยจริงว่ะ อร่อย
อร่อยกว่าไหน อร่อย ถามว่าแซ่บบ่ อยากกินน้ำปั่นแตงโมว่าแต่ปีนี้บ่เห็นเขาเฮ็ดเด้อ เดี๋ยวหาน้ำเปล่ามากินก่อน <laughs> บ่ไหวแล้ว มันหวาน โดดก็บ่อยากขึ้นเด้เพิ่นที่นี่ ติดหยังน่ะ มันเทศ มันแก้ว น้ำจูด มีเทื่อหนึ่งเขาเอาไปซื้อ เขาเฮ็ดหยัง น้ำบักม่วงบ่ น้ำปั่นบักม่วงที่เฮ็ดจั่งซี้ แล้วเอามาให้ซิมนะ เขาไปซื้อแล้วเขาว่าซิมเบิ่งแหน่ เขากำลังสิเฮ็ดสูตรมานะ ให้ซิม ซิมบอกว่าบ่แซ่บ อันนี้ก็แซ่บบ่ ก็ธรรมดานะ ว่าแซ่บบ่ก็ธรรมดา อยู่นำคนมัก อยู่นำคนมัก มันแก้วนะ มันเทศ มันแก้วนะ เอามาปั่น แล้วก็เทอันน้ำตาล เทอิหยังใส่ข้างเทิง อยู่นำคนมักดอกว่า ว่าจะนี่ ถามว่าแซ่บบ่ ธรรมดา ถ้าน้ำแตงโมปั่นเข้าไปดักทุกมื้อได้อะ มันปั่น คันฮ้อนเนาะ จั่งสิบ่ค่อยมักปานใด บ่แม่นว่าบ่ค่อยมัก บ่มักเด้อ บ่แซ่บ มื้อเช้าออกไปเฮ็ดอัน ผัก เอาผักลงดิน เฮ็ดใหม่แล้วเกือบตาย แช่น้ำไว้ ให้ลาวเกิดฮาก มื้อเช้าก็เลยไปเอาลงดิน ใบผักแพว ต้นผักแพว โอ้ย อิ่ม มันหวานอ่ะ เอาทิ้ง ลาวสิเห็นบ่ เดี๋ยวเอาไปเททิ้งก่อน บ่กินละ บ่แซ่บ ให้ซื่อๆ ก็บ่เอาละ บ่แซ่บ เททิ้งก่อน เททิ้งแล้ว ว่าแต่การ เดี๋ยวตอนตัดคลิปก็ต้องเอาออกแหละ ตอนเททิ้ง บ่ให้ลาวเห็น มันบ่แซ่บนะ กินเฮ็ดหยังบ่แซ่บ ได้กินเทื่อเดียวแล้วเงินค่าบ่แซ่บจั่งซี้ อยู่นำคนมัก แต่ว่าสิว่าของเขาบ่แซ่บก็บ่ได้ เฮาบ่มักเนาะ บ่มักก็บ่กิน ก็เททิ้งกันเนาะ เนาะ เนาะ อิ่มละ ถืกอันนั้นไปมันหวาน หวานน่ะ ดูดเข้าไปมันบ่สดชื่นนะนะ บ่มีความ คำว่าสดชื่นนะนะ หวานแล้วแหกคอ บ่แซ่บ ให้ซื่อๆ ก็บ่เอาเด้อนะ ตาหงสิบ่เข้าไปซื้อเสียเงินดอก เห็นแต่ละว่าแซ่บแซ่บแซ่บหยัง บ่เห็นแซ่บจักหน่อย เททิ้งอย่างเดียว เดี๋ยวสวยๆ สิพาออกไปเบิ่งอันนี้ผัก ว่าแล้วก็ออกไปเบิ่งโลดเนาะ ผักแพว เอาลงดิน มันเข้าลงจั่งซี้บ่ก็บ่ฮู้ว่าแต่มีฮากแล้วนะ ข้างล่างนี่ซ้อนกะละมังเด้ ข้างล่างสิมีน้ำอยู่ข้างล่าง ปลูกใส่ดินผสมน้ำมันแหม มันสิเน่าบ่ฮึ ดินสิเน่าบ่ฮึ ต้องถ่ายน้ำดูๆ เด้เนาะ เบิ่งทรง ใช่ไหม น้ำ เจาะฮูกะละมังเด้น่ะ เจาะฮูแล้วให้เพิ่นดูดขึ้นมา ให้เพิ่นดูดขึ้นมา ให้ดินชุ่มชื้นตลอดอะนะ เน่าก็เน่าละตอนนี้ แต่หน้าบ้านก็ไปเอาลงดินซื่อๆ แล้วล่ะ เดี๋ยวอันให้พ่อใหญ่อ้วนลาวขับรถออกไปก่อน จั่งสิเอาน้ำไปหด ดึงสายยางนี่ไป ข้างล่างน่ะเป็นต้นบักฮุ่ง ฝังไว้ไหม โค่นเพิ่นแล้วก็สับๆ เพิ่นนั่นเป็นท่อนๆๆ ทั้งใบทั้งหยังอะ ฝังไว้ใต้ดิน ให้เป็นปุ๋ยอะนะ ไว้จักสิ้นปีก็เป็นปุ๋ยแล้ว ช่วงนี้มันหน้าร้อนมันก็สิเละเร็วเนาะ หน้าร้อนมันก็สิเละเร็ว แล้วก็เอาพวกเศษอาหารไปฝังไว้นำเด้อ แล้วสิย้ายถังนี้ออก ถังนี้สิย้ายออก ย้ายออก ไปหาบ่องไว้บ่องอื่น เบิ่งบักฮุ่ง สิพาเบิ่งบักฮุ่ง เบิ่งบักฮุ่งที่นี่ หน่วยตะเปาะแล้วเด้เพิ่น ถ่ายนางดู เดี๋ยวนางสิหล่นทิ้ง หล่นหลายเด้ บ่แม่นว่าบ่หล่นเด้ ลาวหล่น หล่นหลายหน่วยแล้วเด้ บ่ติดหน่วยแหม เบิ่งหน่วยนี่ เขียวละ อันนี้ก็บ่แน่นอนนะ หน่วยอื่นก็มีหลายหน่วยอยู่ เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด จริงๆ มีเป็น 10 กว่าหน่วยแล้วเด้ ค่าเพิ่นติดนะ เข้ามาก่อนฮ้อน ค่าเพิ่นติดนี่มีเป็น 10 กว่าหน่วยละ หกหลาย ว่าสิล้างน้ำปลานี่ ดึงสายยางมานี่ มันหก เดี๋ยวสิเป็นหน้าหนาวนี่ล่ะ ใกล้เข้าหน้าหนาวนี่ล่ะ เดี๋ยวสิจัดการให้แปนได้แถวๆ นี้ ตอนนี้เฮ็ดหยังบ่ได้ ฝนมันตกนะ ต้นมะกรูด เขียวอุ้มลุ่มเด้อเพิ่น เห็นปะ ว่าแต่ใบบ่ใหญ่นะ ใบเพิ่นส่ำนี่ สองต้น ต้นมะกรูดเอาไว้มุมนี้ เอาไว้มุมนี้ เวลาหน้าหนาวกัน มันคุมได้ง่ายเนาะ เอาเสาจั่งซี้นี่ ฝัง ฝัง ฝังไว้แล้วคุมเลย เดี๋ยวสิพามาเบิ่งตอนกิ่งกุหลาบไว้ อันนี้วันอังคารถุง พวกถุงใหญ่ๆ นี่วันอังคารทิ้ง เบิ่งใบหอมเปรย์ บ่รอด เอาไว้ตั้งหลายต้นบ่ยัง ตายเบิด มีแมงบงบ่ล่ะ นี่ ตอนกิ่ง ตอนกิ่งกุหลาบ เสียออก เอาไว้ปลูกผักนี่ จะเอาไว้ปลูกผัก เพราะว่ามันมีแดดเด้มุมนี้ มุมนี้มีแดด จะเอาไว้ปลูกผัก ต้นเพิ่นตัดละ ตัดให้เพิ่นอันนี้ แมงบงก็หลายหลายเด้มื้อนั้น เอายาฉีดก่อนเด้จั่งตัดเพิ่น เพิ่นหล่นตกปุปะปุปะลงนี่ล่ะ ตายไหม บางอันก็อันเป็นดักแด้แล้วไหม บางอัน เอ้ย บางโตก็เป็นดักแด้ละ สิได้เมี้ยน สิเอาไว้ปลูกผักปีหน้านี่ ดอกไม้ก็สิไว้มีแล้วหลังบ้าน เบิ่งก่อน จะเอาไปไว้มุมนั่นล่ะ มุมมันที่ว่าซุ้มขาวๆ นั่นล่ะ ว่าแต่มีต้นหนึ่งที่ตอนไว้อยู่เด้ เพิ่นติดอยู่ต้นหนึ่งอยู่อันหน้าบ้าน ข้างบ้านนี่ อันต้นนั้นก็ตอนคือกัน ว่าแต่ต้นนี้ถ้าเบิ่งเพิ่นสิติดฮากบ่ ถอดออกเบิด ถ้าอยากปลูกจั่งคิดใหม่ ว่าแต่ตอนนี้คิดแค่ว่ารื้อออกให้เบิดนะ เรื่องของเรื่องพ่อใหญ่อ้วนลาวอันมักตากผ้า นี่ ลาวมักตากผ้าห่มแล้วก็หย่อนลงมาแหม แล้วอันนี้เพิ่นก็สูงเด้ทีนี้ เพิ่นก็ยืดขึ้นไปข้างเทิงพุ้น แมงบ้งก็ไปนำแม่นบ่ มันบ่ได้สนใจหยังเด้ ปลูกผักกินยอดก็ได้เด้ มันถึงแดด บักถั่วละปีหน้านี่ บักถั่ว ปีหน้าบักถั่วสิเอาไว้มุมนี่ล่ะ บักถั่ว ปลูกถั่วจักสามสี่ต้นก็ได้นี่ ได้แล้วนี่ แล้วก็เฮ็ดให้เพิ่นขึ้นไป สูงประมาณส่ำนี่ ส่ำไม้นี่ก็พอแล้ว สูงประมาณส่ำไม้ กองไปนะ เห็นบ่ เพิ่นสิได้เป็นส่วนโตนะ ต้นกุหลาบนี่ก็เอาไปไว้พุ้นละ ค่าติดก็สิ้นปีนี่ก็ตัดเพิ่นแล้วค่ะ เพิ่นติดนี่ สิ้นปีก็สิตัดเอาไปลงขี้ดิน ปลูกใส่ขี้ดิน เขาว่า 2 เดือน 3 เดือนนะคะ อย่างช้านะ อันนี้เอาขี้ดิน มันเป็นอันขี้ดินคล้ายๆ ขุยบักพร้าวบ่ ก็บ่ฮู้คือกันนี่แหม เป็นดินอ่อนๆ นี่เขาเอิ้นดินอีหยังก็บ่ฮู้นี่ อ่านบ่ออกเด้อเพิ่น นี่ เป็นคล้ายๆ ขุยบักพร้าว เป็นดินขุยบักพร้าวแหม เป็นนิ่มๆ เป็นอันอ่อนๆ นะแหม สงสัยขี้ดินขุยบักพร้าวมั้ง เพิ่นเบาๆ นะ สงสัยเขาผสมไว้แล้วล่ะ เขาผสมไว้แล้ว แต่เพิ่นแตกยอดใหม่ เห็นย้านเพิ่นอันนี้ ค่าบ่ยังก็ซื้อใหม่ซั่นตั๊วเนาะ แม่นบ่ ว่าแต่นี่เพิ่นก็อยู่นำ 5 ปีได้แล้วเด้นี่ 5 ปีได้แล้ว อันที่ตอนนี้เป็นกิ่งกระโดงที่เพิ่นแตกขึ้นมา ตอนแรกคิดว่าเพิ่นสิตายเด้นี่ คิดว่านางสิตาย เห็นบ่ ตอนาง ต้นของนางตัดไปแล้ว ต้นอีหลีเพิ่นตัดไปแล้ว ตัดไปจากที่อันตอนกิ่งนั่นล่ะ กิ่งที่อันเอาไปปลูกนั่นล่ะ แล้วก็ตัดทิ้งเลย นั่นกิ่งกระโดงเพิ่นขึ้น ไปว่าที่นี่ตอนละ ให้ติดนะ ได้ติดบ่ได้นี่ มันหอมเด้ อิหยังเขาเอิ้นโรส โรสนี่ล่ะ จักโรสหยังก็จำบ่ได้นี่ หอมหุยพุ้นน่ะ บานตอนเพิ่นนั่นเอามาดอกเพิ่นหลายๆ เนาะ หอมคือหยังนี่ ค่าเพิ่นติดเนี่ยก็สิเอาไปไว้ บ่เอาไปหน้าบ้านก็สิเอาไว้แถวๆนี่ล่ะนี่ เอาไว้ทางนี้ ซุ้มมันอยู่นี่ ต้นบักฮุ่งนี่ออกซะก่อนเนี่ยเอาซุ้มใส่นี่เลื่อยไปเลยนะ เพราะแต่อันนี่ ซากุระน้อยนี่นะเฮ็ดจั่งใด ซากุระเดี๋ยวเพิ่นก็สิใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเนาะ กุหลาบ ก็สิ ล็อกนี่ ล็อกนี่ก็สิเป็นหม้องปลูกผักเบิดแหละกับมุมนั้น มุมฝั่งทางนี้ก็สิเป็นดอกไม้